ทุติยัมปิพุทธังรักษาอายุ ทุติยัมปิธัมมังรักษาอายุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสด็จลงมารักษาอายุท่าน พุทธังล้อม
ภิปูชยามะ อะระหังสัมมา รักขันธายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตโนภควโตสาวกสังโฆ สังตังอภิวาเทมิ สวากขาทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาป
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สัมมาปณิทิตาเยธัมมะ ริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกังทังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณัง ยายปฏิปันโน วัตสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภควโต กินะกายกรรมังวานรพันตาเต อาทาทิเน สัพเพพุทธ
พระเพิ่มพูนมหิทา ปวงข้า จะประกาศ